สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ส่องความเห็นชาวเน็ตหลังเวียร์ ศุกลวัฒน์คอนเฟิร์มเตรียมแต่งวิกกี้ จากข่าวลือสู่เรื่องจริงครับสำหรับประเด็นที่ลือกันหนาหูว่าพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศนักแสดงหนุ่มช่องเจ็ดเตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานเดือนหน้าจนกระทั่งวันนี้หนึ่งกรกฎาคมหกห้าหนุ่มเวียร์คอนเฟิร์มจากปากเองเลยครับว่าเตรียมแต่งงานกับวิกกี้จริงในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าที่จะถึงนี้ทำเอาแฟนคลับทั่วประเทศตกใจอย่างมากต่างก็แสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานาและวันนี้เราได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวเน็ตหลังทราบเรื่องนี้มาให้ฟังกันครับว่าคิดอย่างไรกันบ้างอาทิเช่นถ้าบอกเร็วกว่านี้คงถูกหวยกันทั้งแผ่นดินอีกท่านบอกว่าเก้าปีไม่มีความหมายผู้ชายอีกท่านบอกว่ามีเบบี้หรือเปล่าอีกท่านบอกว่าเจ็บกว่าหวยออกก็ผู้ชายแต่งงานวันที่สิบเจ็ดอีกท่านบอกว่าดีและเบลจะได้เจอคนที่ดีกว่าอีกท่านบอกว่าสวยกว่าเบลล่าอยู่นะอีกท่านบอกว่ามีเบบี้หรือเปล่าเนาะอีกท่านบอกว่าอกหักอกหักอีกท่านบอกว่าพูดเหมือนคนก่อนไม่ดีงั้นแหละอีกท่านบอกว่าโนไม่จริงบอกทีใครก็ได้บอกทีไม่จริงอีกท่านบอกว่าเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บหนักกว่าคือหวยออกหนึ่งเจ็ดอีกท่านบอกว่าเวียคงอยากแต่งงานแล้วอีกท่านบอกว่าบอกช้าแท้วะอีกท่านบอกว่าไม่ชอบรักนี้ดีที่สุดเท่ากับที่ผ่านมามันแย่หรือรักนี้ลงตัวพร้อมแต่งดีกว่าไหมอีกท่านบอกว่าถ้าเบลล่าแต่งงานก็คงดีที่สุดของเบลล่าเหมือนกันจ้ายินดีกับเบลล่าล่วงหน้าเลยอีกท่านบอกว่านอกจากเจ็บจากหวยกินก็เจ็บจากนี่แหละรักเฮียนะคะอีกท่านบอกว่ายินดีด้วยค่ะเป็นต้น
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม
ขอบคุณครับ